ตัวอย่างที่ 1 กำหนดให้ f เป็นอย่างนี้เป็นฟังก์ชันที่มีคู่อันดับอยู่3ตัวเป็นสภาพนี้ แล้วก็ y เป็นฟังก์ชันเหมือนกันที่มีคู่อันดับอยู่3ตัวเหมือนกัน จงหา f inverse และ y inverse โอ้อันนี้ง่ายมากเลยมาบอกช่วยบอกพี่เลย f inverse เท่ากับ เป็นเซตของคู่อันดับ3คู่แน่ๆถูกป่ะ มีอะไรบ้างครับบอกหน่อย
เออ 2 1 3 2 3 4เอ้ย
ถูก
4 3
เดี๋ยวนะ ไม่ได้มอง ถูกไหม2 1 3 2 4 3ถูกต้อง G inverse แน่นอนเป็นเซตมีอะไรบ้างครับ
2 1 2 3 3 2
โอเคไหม2 1 2 3แล้วก็3 2นะฮะ เอาล่ะช่วยบอกพี่หน่อยว่า G inverse มีไหม หรือว่าเป็นฟังก์ชันไหม
F เป็นฟังก์ชันนะครับแบบ G ไหม
F เป็นฟังก์ชันถูกต้องแต่ว่า G ไม่เป็นฟังก์ชันเหตุผลเพราะว่า x มันเป็นยังไงครับ
ข้างหน้ามีข้างหน้าโดเมนมันมีตัวซ้ำ
ใช่มันหลายใจใช่ป่ะก็คือเลข2เนี่ยดันไปคู่กับ1แล้วไม่พอดันไปคู่กับ2อีกทีนึงเนี่ยมันหลายใจ มันจึงไม่เป็นฟังก์ชันนะฮะเพราะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะเรียกได้2แบบก็คือ G inverse ไม่ เป็น ฟังก์ชัน หรืออาจจะเรียกว่าไม่มี โอเคไหม โอเคไหม ทีนี้จะเรียกแบบไหนอ่ะฝากไปเรียนต่อที่โรงเรียนนะ ว่าครูเขาจะอธิบายไปในแนวไหนนะครับก็เรียกได้ทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับว่า จะใช้แบบไหนนะ โอเค ไป